สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เทวดาประจำวันเกิดคือ พระอิศวร หรือพระศิวะเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาฮินดู และเป็นเทพผู้สร้างสรรค์และผู้ทำลาย เชื่อกันว่าพระอิศวรมีอำนาจในการควบคุมโลกและสิ่งต่างๆ เพื่อรักษาความสมดุลของจักรวาล ลักษณะของคนที่เกิดวันอาทิตย์ มักเป็นคนมีบุคลิกเข้มแข็ง กล้าหาญ มีความมั่นใจในตนเองสูง มีภาวะผู้นำและมีความทะเยอทะยาน รักในอิสระเสรี ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ มีความกระตือรือร้นและมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ วันสำคัญที่เหมาะสำหรับการบูชา วันอาทิตย์ สิ่งที่นิยมใช้บูชา ดอกไม้สีแดง ธูปหอม เทียนแดง การบูชาในวันอาทิตย์ด้วยการสวดมนต์และทำบุญเป็นประจำจะช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิต หากต้องการเสริมสิริมงคลสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สามารถทำได้โดยการสวดมนต์บูชาองค์พระอิศวร พร้อมทั้งปฏิบัติตามหลักปฏิบัติและธรรมะในชีวิตประจำวัน อีกทั้งยังมีสีมงคลและข้อแนะนำในการใช้ชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์ด้วย ดังนี้ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ สีที่เสริมดวง สีแดง สีชมพู สีที่ส่งเสริมด้านการงาน สีเขียว สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีฟ้า สีเทา เคล็ดลับในการดำเนินชีวิตของคนเกิดวันอาทิตย์ เน้นความกล้าหาญและความมั่นใจในตนเองในการตัดสินใจ ควรหมั่นฝึกการควบคุมอารมณ์และปฏิบัติตามหลักการมีสติ เพราะคนเกิดวันอาทิตย์มักเป็นคนอารมณ์ร้อนง่าย การทำบุญโดยการถวายดอกไม้สีแดงและเครื่องหอมจะช่วยเสริมสิริมงคลได้ การบูชาพระอิศวรด้วยการสวดมนต์หมั่นทำบุญและตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนาจะช่วยให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้าและได้รับการปกปักรักษาจากองค์พระอิศวร นอกจากการบูชาพระอิศวรเพื่อเสริมสิริมงคล คนที่เกิดวันอาทิตย์ยังสามารถปฏิบัติตนตามหลักธรรมเพื่อเสริมดวงชะตาและนำความเจริญสู่ชีวิต โดยมีแนวทางเพิ่มเติมดังนี้ การปฏิบัติธรรมและทำบุญเพื่อเสริมมงคล การทำบุญตักบาตร ควรทำบุญในวันอาทิตย์หรือตอนเช้าตรู่เพื่อเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความเป็นสิริมงคล ถวายดอกไม้สีแดงหรือชมพู เป็นการถวายให้กับเทวดาประจำวันเกิด ซึ่งช่วยเสริมดวงและป้องกันอุปสรรค อุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวร การอุทิศบุญเป็นการส่งเสริมความสงบสุขและลดอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นในชีวิต การสวดมนต์และบทคาถา คนเกิดวันอาทิตย์สามารถสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลได้ เช่น คาถาบูชาพระอิศวร โอม ศิวะ สันติ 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 โอม เพื่อเสริมสร้างพลังแห่งความกล้าและปัญญา บทสวดเสริมดวงประจำวันอาทิตย์กะ วิท สุนุตสา นุตติสวด หกจบเพื่อเสริมความสุขและขจัดอุปสรรค การรักษาศีลและการฝึกสมาธิ ควรฝึกการรักษาศีลและเจริญสติอยู่เสมอ การทำสมาธิในตอนเช้าหรือก่อนนอนจะช่วยให้จิตใจสงบและมีสติมากขึ้น